อรอุมาทองสักจากอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีพิกุลทองสร้างสรรค์สาม สอง หนึ่งไป
พี่น้องนะครับด้วยความเคารพขันบ่เห็นหลานแล้วมากองอำนวยการ
สิบคะแนน ฐานจุดที่ หนึ่งหมายเลขเจ็ดสิบสองของคุณอภิรักษ์จันนาคำ คุณอภิสิทธิ์จันนาคำจากค่ายเทพ
ขันดอนละคูสิยูซื้อฐานพอดีเลย นะครับกุดแข่ดอนละคูสิยูซื้อนี่
ฐานะ
เออแม่นบ่
อ่ะบั้งไฟแสนต่อได้เลยครับ
บั้งไฟแสนความพร้อมอยู่
ฐานที่ห้านะครับอาจารย์ขออนุญาตครับผม นายดนุพล ศรีชาเนตนะครับ ค่ายเทพนมนะครับฐานจุดที่ห้า number หนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งสี่หรือหนึ่งหกนะครับ หนึ่งสี่นะครับท่านอาจารย์ หนึ่งสี่นะครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง เจ้าอยู่งูเจ้า
เช็ค
ขออนุญาตนะครับเลขาอำขัดบ่มีเบียกจะมากวนหนาดางเขาหลีกทางเขา
สาวสาวล่างมันไปได้สองร้อยปี
เอ่อขออนุญาตท่านผู้กองนะครับ เด็กๆที่อยู่หน้าฐานนี่ให้เด็กออกมาหน่อยนะครับ
ด้วยความเคารพเด้อลูกผู้ใดหลานผู้ใด นะครับ เด็กๆเอออันอัน
บังไฟล้านครับแจ้งเวลาบั้งไฟล้าน เบิกฟ้านครแกนะครับหกสิบห้าคะแนน แจ้งเวลาบั้งไฟแสนนั้นจุดที่ห้าหมายเลขหนึ่งห้าของคุณกัญญาดี จากค่ายเทพนมนะครับสองร้อยหกสิบคะแนน ครับเชิญครับ
ออกไปอยู่หลังบังเกอร์ไอ้ ตัดผมสั้นเออ มาคือบอกมึงคือหลานผมเนี่ย
ขอเวลานิดนึงครับ ต้องขอขอบคุณช่อง YouTube จากสปปลาว น้องทิพย์ สาวลาวนะครับทิพย์สาวลาวทิพย์ Channel สนับสนุน คุณไพพลนมไพรสองร้อยบาทครับจากสปปลาวนะครับ
โอเคครับ ต่อไป
กดติดตาม
เราจะขึ้นบั้งไฟที่ฐานจุดที่ห้า ฐานจเลขมอบหมายทางด้านเทพพนมเป็นผู้สร้างสรรค์ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสาม สอง หนึ่งไป ในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังบั้งไฟสิบล้านนะครับบั้งไฟสิบล้านที่จะทำการจุดในช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นของนายแพทย์ณรงค์ชัยสังสานะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษผู้อำนวยการโรงพยาบาลห้าสิบพรรษามหาวชิราลงกรณ์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นบั้งไฟสิบล้านบั้งแรกที่จะจุดในช่วงเช้าและก็บั้งไฟสิบล้านบั้งที่สองนะครับเราจะจุดเวลา สิบสี่นาฬิกา ถึง สิบห้านาฬิกาครับของท่านสสจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับนี่คือรายการบั้งไฟสิบล้านครับเราจะหยุดสองช่วงครับช่วงเช้าเป็นของนายแพทย์ณรงค์ชัย นะครับช่วงบ่ายเป็นของท่าน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ
ท่านเทพพนมนะครับท่านอาจารย์ขออนุญาตนะครับ เอาว่างไว้สกอนเดอร์เจ้านายเด้ออย่าอย่าเฝ้าดึงขึ้นเด้อให้โอกาสฐานที่สี่สกอน
ฐานที่สามล็อก
น้ำ
ครับนะครับครับครับฐานที่สามล็อกคอยังครับ
เออล็อกข้อเราก็ว่างไว้สกอนเดอร์
ฐานที่สามอ่ะ
ไอ้ใหญ่
เท่าที่ดูแล้วก็ยังยังไม่ล็อกนะครับ
เออ
สักสองสักสองสามปอกไปก่อนนะฐานที่สาม
เออล็อกไปก่อนเด้อให้โอกาส
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่สี่นะครับเป็นบั้งไฟแสนหมายเลข สองห้าครับครับ เราจะพูดทีละคนนะครับ พี่เลี้ยงลง ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟฐานที่สี่หมายเลขสองห้าเป็นบั้งไฟแสนของคุณสากลการช่าง คุณวราพรวิชัยวงศ์เป็นเจ้าของบั้งไฟ ทุกที่ทุกแห่งปลอดภัย สาม สอง หนึ่งไป ว่าเสวาทุกหมองตะวันปลอดภัยไปแปลล่าเป็นได้ทุกที่ทุกแห่งปลอดภัยไป
ขออนุญาตท่านอาจารย์นะครับ ฐานที่หนึ่งนะครับ number ห้าศูนย์ครับ
รับทราบครับขอบคุณครับ
ขณะนี้เวลา
ท่าน
สิบ
เฉลิมศรี ไพสุวรรณนะครับค่ายเทพเวลา
ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับเราจุดบั้งไฟไปแล้วเจ็ดสิบบั้งนะครับ
เนื่องกัน
ตอนนี้ผ่านไปแล้วเจ็ดสิบบั้ง อ่ะเหลืออีก
สองหนึ่งไป
ไปไป
บั้งไฟขึ้นแบบนี้โหนเพิ่นทำนายว่า เจ้าของบั้งไฟมักมวนมักฟ้อนมักลำ
เอ๊ นะครับในช่วงนี้ครับขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์ไปยังผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรครับ
นี่ก็เรียกบั้งไฟลำ ไฟเราหมุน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 
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพร้อมทั้งบุญรอดเพชรซิ่งจำกัดรีโวเวทไทยแลนด์จำกัดเป๊ปซี่กระทิงแดงโสมฮีโร่ เอ ไอ เอส สาม บี บี Fiber แล้วก็ เค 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 นะครับ
การท่องเที่ยวนั้น สองแสน บาท
ครับผม
นะครับ
ครับขออนุญาตครับท่านอาจารย์ครับ ฐานที่สองยังไม่มีข้อมูลนะครับเราก็ปล่อยให้ท่านไม่ได้นะครับ
เออ ถูกต้องครับ
ให้นำเข้าที่กองหน่วยการด้วยนะครับ
เออ
โอ้ยโอ้ยท่านเลขาอำอย่ามาเถียงเถอะ
เอ่อท่านที่อยู่บนหน้าหน้าครูเขาเอ่ยมาครูเรตหรือครูเวทครูเรตเนี่ยเนาะ อันพี่น้องครับที่ผมพูดมาเดี๋ยวนี้ผมมีที่บังนะครับผม เบิ่งขนาดเบิ่งเวทีเด้อเขียวๆนี่มีกระสอบทรายมีบังเกอร์เด้
ฐานขออนุญาตท่านอาจารย์ครับ
เออของท่านนี่บังมองไหนอะถามแน่
ขออนุญาตท่านอาจารย์นะครับฐานที่สองนะครับ
เป็นคลิปบั้งไฟหมื่น
นัมเบอร์ห้าศูนย์ครับ
ฐานทางโน้นเป็นบั้งไฟหมื่นทั้งหมด
อัน เอียงพัฒนากฤษ เดช ศรีวี ผู้แก้วผู้แก้ว
เขาใช้กันจุดพร้อมกันทีละยี่สิบห้าบั้งครับ
โคกสะอาด อุบลราชธานีเด้อบังไฟหาหมื่นนะครับ เบิกฟ้า อรไทยเบิกฟ้าครับ
ใช้การจุดนะจากฐานดูครับ
ข่ายใหญ่ข่ายใหญ่ไอ้อย่าเป่าดึงขึ้น ลงมาสะกอนให้
มีแตกครับ
อนุญาตฐานที่สองปล่อยบัง
เออ
บั้งบั้งไฟหมื่นมีแตกครับตอนนี้นะ
ไฟสะกอนได้
ดูกันครับด้านนู้นนะครับฐานจุดบั้งไฟหน่อยนะครับ
บั้งไฟหมื่นมีแตก
ล็อกหางดีๆเด้อที่หลังข้างคุณ
ไอ้ไอ้ใหญ่หมวกอันนั้น
เอ่อขออนุญาตท่านสฤษดิ์ถามคุณไปเมินคุณฉัตรชัยคุณวันชัย นะครับเป็นผู้รับผิดชอบรายละเอียด หลังจากการจุดแล้ว ให้ท่านส่งข้อมูลด้วยว่าบ้องไฟที่ บ้องไฟที่มีปัญหานะครับค่ายไหน มีกี่บ้างอย่างนี้นะครับ
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่สอง ฐานที่สองนะครับเป็นบั้งไฟ ห้าหมื่นนะครับ พร้อมแล้ว
โอเคครับมาที่ฐานจุดที่สองนะครับเป็นบั้งไฟห้าหมื่นนะครับของคุณพัฒนนรินทร์เดชสิรินะครับหรือว่าครูแก้วนะครับมอบให้ทางด้านอรไทยเบิกฟ้าเป็นผู้สร้างสรรค์
ใช่เอาไทยเบิกฟ้าครับ
สาม สองหนึ่งไป นะครับบั้งไฟบั้งนี้ของครูแก้วนะครับมาจากตำบลโคกสะอาด อำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เพื่อมาจุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุนะครับวัดกลางอุดมเวทนะครับในครั้งนี้
ขออนุญาตท่านอาจารย์นะครับ ฐานที่สามเอาข้อมูลไปก่อนครับท่านอาจารย์
รับทราบครับ
Number หนึ่งสี่นะครับนสจันเพ็ญพรหมเท้านะครับมาจากกรุงเทพพุทธบัดนี้ <laughs> ค่ายพิกุลทองนะครับ
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่สามนะครับ ยกธงเขียวนี่แสดงว่าพร้อมด้วยนี่
อัน ฐานที่สองว่างไปก่อนเด้อครับเด้อ ว่างว่างไปก่อนเจ้านาย
ฐานที่สี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ
นะครับ ฐานที่สี่กับ
ถ้าตกแต่งแล้วก็
มัด
ลงมาเลยนะครับลงมา
ล็อกหางแล้วก็ลงมาสักก่อนนะครับ
ครับขออนุญาตครับแจ้งเวลาบั้งไฟแสนฐานจุดที่ห้า หมายเลขสิบสี่นะครับของคุณ ดนุพลนะครับจากค่าย เทพเวลานะครับ ฐานจุดที่ห้าจากค่ายเทพพนมนะครับ สามร้อยสิบสี่คะแนนฐานจุดที่ สี่หมายเลขยี่สิบห้า ของคุณวราพรนะครับสากลการช่างสองร้อยหกสิบหกคะแนนเชิญครับ
ความพร้อมมาอยู่ที่ ฐานที่สามนะครับ ฐานที่หนึ่งว่าไหนฐานที่หนึ่งเข้า ฐานที่หนึ่ง ฐานที่หนึ่งรับทราบไหมครับนี่
ยกมือครับยกมือ
โอเคนะครับโอเค เราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่สามหมาย